000
เออไม่แน่เด้
021มีเลขสองกับเลขหนึ่งเลยกระสุนหมดเลย
021
ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับโอ้
เอาแล้วอันนี้ถูกไหมเนี่ย
เช้านี้หลวงปู่ไปกิจนิมนต์นะครับ ที่ โนนสูงนะครับเนาะ ไปที่โรงพยาบาลโนนสูงนะครับนำ กล้วยน้ำว้านะครับ ไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับเนาะญาติโยมก็มารอ หลายท่านหลายคนนะครับ หลวงปู่ก็จะกลับมาฉันภัตตาหารนะครับที่ วัดนะครับเนาะ
ไม่รู้จะโชคจะอยู่กับใคร
ญาติโยมก็มารอครับ
มันอยู่ที่บุญคนนั่นด้วย
เอาน็อตฉีดยาโอ้ยอ๋อแปะ
โอ้โชคดีเดี๋ยวโดนมันจับให้นะเนาะ
จ้า
ไม่ค่อยจับให้ใครหรอกเลยนะ
จอนไปไหนเลย
คนยังไม่เยอะ
ก็บอกอย่าแมมถูกติดกันได้4 งวดอีชุดน่ะ
อืม
4 งวดติดกันเลยดิ
วันนี้เดินเข้าไปแล้วรถ ถ่ายเขามาได้รถมาได้
บอกอย่าแมมมันถูก4 งวดติดกันเต็มเลย ติดติดติดเลย
แม่
มีเสียงกระถาเพียงด้วย
จับเลขใคร
สองใบเลยเนี่ย
จับเลขใครลุงลุงเร็ว
แมมสองใบเลยนี่
เร็วเร็ว
เออเออ
เออ
เออ
จับเลย
578 557อยู่ที่575
หมูชี้นาเลยหมูชี้นาเลย โอ้ เออส่งน้ำหนัก เออ
เหลือทองคาถาใส่ผ้าเอาแบบนี้
เออส่งน้ำหนัก
เอาลงมือ
เก่ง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 อย่าดมป่าเลยมีคนช่วยอย่าดม
46น่ะเขาจับทิปใบให้ลงลุงเขาไม่เอาเขาเปลี่ยนใหม่ให้ร้านไม่จับรับร้านไม่จับ46ใบเดียวให้อีกต่างหากยังได้อีกใบนึง ที่แรกเขาจับ46ทิปสุดทิปใบให้
เอา10 ล้าน
รถเกิดมันไม่ถูกมาฉันเอาตังค์ไหนจ่าย
ก็พันเนาะพันกว่าเนาะ
20,000 20,000ไปตกของนี่เทียม
นี่
เนี่ยถ้าจะลุงให้เลยเนี่ย
คิดไปเอาคิดไปคิดมาแต่กูเกิดคิด ก่อนกู
จ้า
เอาก็อยู่ก็อย่าดมไง
มันยังไม่จับเลข
ว้า
นะใบนึงน่ะมัน ที่แรกจับเลขที่ใบ46มันเอาไปไว้ก็คือนะถ้าพอลุงลุงบอกว่าไม่เอาไม่มีตังค์ ไปจับ46ใบนึงเลยมาให้ลุง
เอาอันใบเดียวมาให้
เขาก็เลยได้ใบเดียว
คิดไป
ที่ไปไปตกแล้วมีเทียมเลยนะ
เอาย่าไม่ได้ใส่รองเท้าหนูใส่รองเท้าหนูไม่เอาเลย ย่าไม่ได้ใส่รองเท้า
46มันมีที่บนทาง
มาวัดไม่ใช่ไอ้นายคนนั้นนี่มาแม่
เป้นะ
เออ ไอ้นายนั่น ถอดทำไมไม่ต้องถอดจ้าที่ไหนเธอวิ่ง
หลวงปู่อีก10 นาทีจะเดินทางกลับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เดินทางกลับจะเดินทางกลับญาติโยมก็เริ่มทยอยมาอีกแล้ว
ไปเอาเลย เอารองเท้าหนูน่ะ เอาหนามา
ปกสองปก ลูกน้อยอยู่
โอ้ยโดนหนากัน โอ้ยนั่นยาก
จับได้แล้ว เอ้า
ไปด้วย
ตีข้างหลังเลย
ไปเอาเลือดใส่หมดรองเท้าก็ไม่ได้ใส่
ไม่ชอบใช่คนอื่นน่ะ
มึงเข้าไปแล้วนะ
ยังเลียมอ่ะ
ด้วยนะไปเอาไป อย่าไปเอาไปเอาเพียงเลยนี่นี่นี่
ปูมันอัพไป เสียงมันเจ็บกินในโทรศัพท์กูอ่ะมันเสียงใครเนี่ยเพราะมันก็เอ้าก็เสียงคนเดียวนั่นเลย ปูมันถ่ายวีโอไปก็แม็ก
แหมดังแสบแก้วหูแกน
เนี่ย
เลย
ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
แม่เสียงมันหักเลย
มันแกะขี้หูให้พวกฉันทุกวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียกเคลียร์แก้วหู
เอามาเถอะเร็ว
ย่น
หายไม่เจ็บเลย
เออพวกอาก็ไม่รู้จะเจ็บจริงๆจะอะไร
4-5 ผืน ผ้าถุงอีก
แต่
2 ผืน
เอาสองไม่ชี้ไปเขียนก็ฝาเลยไม่บาป
เจ็บข้างอะไร
แล้วเขารุนนาเจ็บ
ทิ้งหมดเลย โอ้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
หลังนู่นหน้า
นั่นดิ
นู่น
ไปตากที่นี่มันแห้งแล้วมันก็ผัดตกไปนู่น
แบบคนเขาบางทีเขาไม่ได้ตากไว้ให้คนอื่น
บางทีตากไว้แล้วที่ไม่ได้กู้น่ะเวลาเบาลงมามันก็ผัดตก ไปถุงอีก2 ตรงกูจับข้างไว้หมดเลย พายเข้ามาอีกหนึ่ง4 ผืน 5 ผืน
นั่นแหละ
ยังใหม่ๆอยู่เลย
ค่ะอยู่ไหน
มีวะ
โอ้รอก่อนที่ดวนไปแล้ว
จะให้ผ้ามาเย็บมันจะใช้ได้เลย ต้องคนมาอาบมันดีเวลามันก็เย็บไว้ดีๆเนาะ ตากข้างในก็ได้ไปไหลไปพาดนั่นน่ะไปพาดลิ้น
มาชันเขา
ไก่
โอ้ยแม่ ทำไมพ่อไม่กลัวหลวงปู่
ใช่ไหมว่าหลวงปู่
ไปไหนไปไหนมา
ป๋า ไป ลำตะคองเขาเปิดเปลี่ยน
ใครไป ใคร
สงสารใน
ใหญ่ท่าน
ที่ตายนะนะดินถล่ม ทางรถไฟถล่ม ตายตั้งแต่วันเลย
เป็นอะไรน้องเมย
มันไม่ใช่แบบทำนางนอนเนาะอันนั้นมันมีโพรงบอลอยู่บอลหายใจเนาะอันนี้มันดินทับเนาะ
เป็นพังเลยบุบ
อากาศหายใจจะมีตรงไหนเนาะ
กันได้ขุดดินเลยมันพังลงน้ำก็บุบเลยเลย จะไปหายใจตรงไหน
น้ำไม่ได้กินมันทั้งวันกับ
เอาแต่คนประเทศจีนมาทำเนี่ยครับประเทศจีนเหมา คนมันมาทำเนาะดีไม่ใช่คนไทย ทำ ไอ้ กรุงเทพเชียงใหม่นี่เหรอวะ จอนไปรถไฟด่วน
สายกรุงเทพโคราชนี่เลย
รองเท้าที่เจ็บตีน
ไอ้รอดไอ้รอดไอ้รอด
โคราชก่อน
ไปหนองคายนี่
กัดนี่
ไปหนองคาย
ก็ทำโคราชกรุงเทพแล้วก็ต่อไปหนองคายนี่เลย
ก็
ไปหนองคายก็ไปประเทศลาว
เอามึงไม่รู้นี่
ตรงแรกคือทำ
คนน้องแหละขาปวดถอยไปเหยียบ
จาก โคราชกรุงเทพก่อน
มันจะตาย
ด่วน
ก็เพิ่งนั่นน่ะเดี๋ยวถาม
เดี๋ยวเวลาอยากไปขึ้นรถไฟด่วนเนาะ
ตีนกับเป็นดีมันไม่ตายไป
โอ้ย
เขาไปทำไมเขาไปทำไม
ได้ยินแต่ร้านก็ อย่าสองคนอีก
เขาไปชวนไปนี่
ไปคงไปไปเขาเลย
เขาเสียตังค์ไม่ขาย
ไปหาป๋าเข้ามาเสีย
เที่ยวลงไป
มาเปิดให้หา
เสียก็ขาดรถหนีวะ
ไปสักคนหนึ่ง
ใช่ของไทยเขาเปิดนั่นไง เขาเรียกวันอะไรวันหาทำหาปลาอะไร
โอ้
กินอะไรกันน่ะนะครับ
เสียค่ะไม่ล่ะ
เสียนั่นดิ เปิดให้ลงปลาลงอะไรกัน
ปลา
เอ้า
โอ้ยปลาไม่ใช่มากใจหรอ แม่กว้างกับกว้างเนาะ
ปัง ปัง สมน้ำ
แถวบ้านนี้ใครชอบหาปลาจะไปกันนะ
เดี๋ยวใครชอบหาก็ไปอย่างนั้นเดี๋ยว ไอ้นั่น
หายหมด
ไม่ว่านี่
มาเล่นหยุดงานก็เลย
ดูจากช่องลง
หยุดงานก็เลยมาเล่น
บางที่ก็วัดละหมื่น คือที่ได้มากเนาะวัดละหมื่น
พอบ้านฉันกินอยู่ก็ฉัน
ลองได้ปลาอีก นี่ตัวละ50 โลหรือว่าจะ5ตัวนี่ เขาขาย
ปลาบึก
ตัวหนึ่งเขาขายได้ตัวละ5,000เนาะ ก็ได้3-4ตัวนี่
ได้
ขึ้นเลย
ใกล้หลวงปู่จะมาแล้วใกล้จะมาแล้ว ครับเอารอหลวงปู่เนาะครับเนาะทีนี้กำลังเดินทางแหละเดินทางกลับวัดครับ คลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้ที่นี่ครับเนาะฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล กดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะครับเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ